ธนงนะครับก็เป็นชาวไร่คนหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปี ที่เขาเนี่ยก็ได้ไปทำงานในสวนเก็บปุ๋ยคอกอะไรมาใส่ต้นไม้ทุกวันนี่แหละ แต่ทว่าในวันนั้นนะครับมันกลับมีแมลงวันที่เยอะผิดปกติเลย ที่แบบบินเข้าหน้าเข้าตาเขาครับ ซึ่งพี่ธนงแกก็ปัดทิ้งแล้วก็ทำงานต่อไปหนึ่งเดือนหลังจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มรู้สึกว่าดวงตาของเขาเนี่ยมันมีอาการคันๆขึ้นมาแล้ว ที่มาส่องไปดูในกระจกนะครับเขาก็เห็นว่ามันมีหนอนอะไรเนี่ยใสๆอยู่หลายตัวเลยฮะกำลังกระดึบอยู่ตามลูกตาเขา อีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวพอๆกับเชื้อโรคนะครับก็คือเจ้าปรสิตทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละที่มันจะสามารถติดต่อกับมนุษย์สู่มนุษย์ได้แบบง่ายๆคล้ายๆโรคโควิดเลยนะครับหรือไม่ก็จากพฤติกรรมต่างๆที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะทำอยู่ในทุกวันนี้ก็ได้ดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันดีกว่ากับห้าปรสิตที่เชื่อว่าเพื่อนๆน้อยคนเนี่ยจะเคยได้ยินแต่เชื่อว่าถ้าได้ยินความโหดสลัดของมันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะจำไปจนวันตายเลยแหละครับเอาเป็นว่าเราก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนและสามารถทำอะไรกับร่างกายเราได้บ้างมาเริ่มกันกับอะไรเบาๆง่ายๆอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับกับหนอนรูดากฮะมาถึงอันแรกนี่ก็เข้าเรื่องจังไรเลยคือหากมีเพื่อนๆคนไหนนอนๆอยู่แล้วรู้สึกเกิดอาการคันรูดากขึ้นมาที่แบบเกาเท่าไหร่ก็เกาไม่หายในตอนกลางคืนนะครับแล้วมันก็เป็นอยู่ซ้ำๆทุกวันให้เราเริ่มสงสัยได้แล้วครับว่าเราอาจจะมีหนอนชนิดนี้เนี่ยชอนชัยอยู่ในดากเราหรือเปล่าที่ลักษณะของหนอนนะครับมันก็จะเป็นตัวหนอนเล็กๆฮะที่ปลายของมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแหลมๆเหมือนกับเข็มจนทำให้มันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า pinworm หรือว่าพยาธิเข็มหมุดนะครับเพราะไอ้สิ่งแหลมๆที่มันคล้ายๆกับเข็มแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้นะว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรจิ้มดากเรายังไงล่ะครับโดยพยาธิชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งพยาธิในตระกูลพยาธิไส้เดือนนะครับที่มักจะวางไข่อยู่ตามแอ่งน้ำหรือว่าโคลนตมที่สกปรกต่างๆแล้วก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้โดยการที่เราเอามือไปจับของสกปรกพวกนั้นแหละครับมาเข้าปากฮะหรือไม่ก็เอามือเนี่ยไปหยิบของกินต่อแล้วก็เบื้อบเขมือบเข้าไป ซึ่งส่วนใหญ่นะครับพยาธิพวกนี้เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นกับพวกเด็กเล็กฮะที่แบบมีนิสัยเอะอะแล้วก็หยิบของเข้าปากหมดใช่ไหมทีนี้พอไอ้พยาธิเหล่านี้เนี่ยมันเข้ามาตามร่างกายหรือว่าไข่พยาธิมันเข้ามาก็ตามนะครับมันก็จะคลืบคลานไปยังส่วนที่อับแล้วก็ไร้แสงที่สุดของร่างกายเราครับเพื่อที่จะทำการฝังแล้วก็ฟักตัวอ่อนเผยแพร่พงพันธุ์วางไข่อะไรกันต่อ ซึ่งไอ้บริเวณที่มืดแล้วก็อับชื้นที่สุดของร่างกายเนี่ยมันก็คงไม่พ้นกับรูดากของเราใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับพอมันได้เติบโตขึ้นมาเป็นพยาธิที่ปีกกล้าขาแข็งนะครับเข็มตรงปลายของมันเนี่ยก็จะไปชอนชัยยั่วเยี้ยตามรูนั่นเลยแล้วเวลามันทำการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเวลากลางคืนด้วยนะครับทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยมักจะมีอาการแบบดิ้นทุรนทุรายหลังจากที่นอนไป สองถึงสาม ชั่วโมงครับซึ่งพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเข้าใจว่าที่ลูกๆได้ร้องไห้งองแงเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของทารกเพราะทารกมันก็ร้องอะไรตอนดึกๆแบบนี้เลยใช่ไหมก็เลยทำให้มันสายเกินไปที่พยาธิพวกนี้เนี่ยมันจะได้ไปขยายแพร่พันธุ์เยอะขึ้นฮะ ซึ่งความอันตรายของมันนะครับก็คือนอกจากรูดากแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นเด็กหญิงนะมันจะสามารถแพร่ไปที่น้องหญิงของเด็กหญิงได้อีกนะครับจนกระทั่งทำให้แบบเตาแก๊สกันมันเลยซึ่งก็โชคดีที่ว่าเจ้าพยาธิชนิดนี้นะครับมันสามารถรักษาได้ไม่ยากฮะ โดยการใช้ยาถ่ายพยาธินะครับแต่จำเป็นมากที่ว่าทุกๆคนที่โดนพยาธินี้เข้าไปเนี่ยจะต้องกินยาเพราะว่ามันจะแพร่เร็วมากครับและร่างกายเราไม่สามารถขับออกเองได้ทว่าปรสิตตัวต่อมานี่สิมันไม่ต้องรอให้เรากินเข้าไปเลยครับแต่ว่ามันจะจู่โจมเลยเหมือนกับเพื่อนๆเคยเห็นปลิงดูดเลือดไหมที่มันจะอาศัยอยู่ตามหนองน้ำแล้วพอมันเห็นขาเราจุ่มเนี่ยมันก็จะร้องเลือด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 แล้วก็ว่ายเข้ามาหาขาเราจุ๊บขาเราแล้วก็ดูดเลือดเข้าไปนั่นแหละเจ้าปรสิตตัวนี้นะครับมันก็มีเรื่องราวเดียวกันกับปลิงเลยแต่ว่าจะโหดกว่าปลิงด้วยก็เพราะว่าตาเรานะครับแทบจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยที่กว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยมันก็เข้าไปในร่างกายเราแล้วครับมันมีชื่อว่า blood fluke หรือพยาธิใบไม้ในเลือดนั่นเองที่ตอนเด็กๆของพยาธิตัวนี้นะครับมันจะเข้าไปฟักตัวอยู่ตามหอยทากในน้ำก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอมันโตมาได้สักพักหอยทากมันอยู่ไม่สบายแล้วมันก็พุดออกไปตรงน้ำที่หอยทากอยู่นะครับว่ายว่ายน้ำไปแล้วถ้าหากมันเจออะไรที่ใหญ่กว่าหอยทากมันก็จะแทรกเข้าไปอยู่ในนั้นครับอย่างเช่นร่างกายของมนุษย์นั่นเองที่ถ้าใครเผลอไปเล่นน้ำตรงหนองน้ำนั่นแล้วก็พยาธิพวกนี้นะครับมันก็จะจิ้มเข้าไปในขาเลยแล้วอาหารของพวกมันนะครับก็คือเลือดนี่เอง ที่พอมันเข้ามาในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถอยู่ในร่างกายเราได้มากกว่าสิบปีเลยนะครับซึ่งถ้าหากใครไม่รู้ตัวแล้วปล่อยให้มันอยู่ในร่างกายเราแล้วก็เครื่องในของร่างกายเรานะครับก็อาจจะเกิดอาการเสื่อมลงอย่างช้าๆอย่างเช่นตับพองม้ามโตต่อมน้ำเหลืองบวมอะไรแบบนี้ก็ว่าได้แล้วถ้าพยาธิเหล่านี้มันออกไข่มาแล้วนะครับไข่ของมันเนี่ยก็จะถูกปนเปื้อนไปกับปัสสาวะเราครับ ที่พอฉี่ลงไปในแหล่งน้ำเสร็จเนี่ยไอ้ตัวไข่พยาธิมันก็จะเข้าไปฟักตัวในหอยทากแล้วก็ไปขยายลูกหลานมันให้ไปหาเหยื่อคนต่อไปเนี่ยแหละเป็นวงจร Circle of Life กันเลยทีเดียวซึ่งไอ้สองอันดับที่แอดพูดมานี่นะครับมันเป็นแค่การอุ่นเครื่องเบาๆเท่านั้นเองนะทีนี้เรามาดูกันกับเรื่องอะไรที่มันมีความโหดสัสแบบจริงจังกันเลยดีกว่า กับอันดับที่สามฮะโปรโตซัวลูกตาหรือ Acanthamoeba keratitis ปรสิตที่แค่ชื่อนี่ก็น่ากลัวแล้วนะครับเพราะมันสะกดยากมากไม่ใช่ละเพราะว่าแค่ชื่อนะครับมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะไปยุ่งกับอวัยวะส่วนหนึ่งที่บอบบางที่สุดของร่างกายเราครับนั่นก็คือลูกตานั่นเอง คือเชื่อได้ว่ากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฟังคลิปนี้นะครับจะต้องมีความรู้สึกเสียวสุดๆเลยเวลาเห็นอะไรที่มันเข้ามาใกล้ๆดวงตาเราใช่ไหมครับแต่หากว่าถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้เพียงแค่มาเข้าใกล้ลูกตาล่ะแต่ถ้าว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในเลยเข้าไปเจาะทำโพรงเอาลูกตาของเราเป็นบ้านของมันนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะ บี เอ็ม นะครับก็เป็นชื่อของชายผู้หนึ่งฮะที่เขาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดูแลรักษาเมียดีมาตลอด แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาก็เกิดรู้สึกอาการระคายเคืองลูกตาขึ้นจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้เนี่ยแหละครับนอกจากนั้นเนี่ยดวงตาเขาก็เริ่มเบลอๆขึ้นด้วยเมียของเขานะครับก็เลยได้พาเขาไปหาหมอฮะและหมอก็บอกกับ บี เอ็ม ว่าเขาเนี่ยเป็นชายที่แค่มีอาการตาอักเสบธรรมดาเท่านั้นเอายาไปหยอดที่บ้านแล้วเดี๋ยวสองสามวันมันก็จะหายมั้ง แต่ไม่ว่าเขาจะหยอดยาเช้ายาเย็นเท่าไหร่ก็ตามนะครับดวงตาของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดีขึ้นเลยหนำซ้ำนะครับมันก็เริ่มพร่ามัวขึ้นจนกระทั่งเขาทำงานประจำวันไม่ได้แล้ว และในเช้าวันหนึ่งเนี่ย บี เอ็ม ก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าที่ดวงตาของเขานะครับมันเริ่มมีสีขาวๆเหมือนเป็นต้อกระจกนะครับซึ่งในสามชั่วโมงต่อมาเจ้าต้อนั้นเนี่ยมันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เขานะครับก็เลยได้รีบนำเรื่องนี้เนี่ยไปหาหมอสายตาใหม่เลยซึ่งครานี้คุณหมอที่ดูแลดวงตาโดยเฉพาะนะครับก็ได้ใช้เทคโนโลยีกล้องจุลทรรศน์ขั้นสูงฮะในการส่องถ่ายเข้าไปในดวงตาของ บี เอ็ม เพื่อที่จะไปเก็บลูกตาเขาอย่างละเอียด ซึ่งรูปภาพที่แพทย์ได้มานี้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่งในสามของดวงตาชายคนนี้นะครับมันได้ถูกกลืนไปด้วยอะไรขาวๆขุ่นๆบางอย่างแพทย์ก็เลยได้สรุปว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังกลืนกินลูกตาเขาอยู่ครับนั่นก็คือเจ้าแคนโทมีบาซึ่งมันจะเป็นปรสิตชนิดหนึ่งที่มักจะหาอาหารอยู่ตรงลูกตาเรานะครับโดยการกินแบคทีเรียต่างๆที่มันเกาะอยู่บนลูกตานั่นน่ะแล้วก็จะไม่ใช่การกินแบบธรรมดาด้วยนะคือกินแบบทัวร์จีนลงโต๊ะบุฟเฟ่เลยซึ่งเมื่อแบคทีเรียที่เป็นอาหารของพวกแคนโทมีบาหมดแล้วนะครับไอ้พวกแคนโทมีบาก็ไม่รู้จะกินอะไรไงมันก็เริ่มหันมากัดกินที่เนื้อของลูกตาเราครับแล้วก็เป็นเวลานี้เองเนี่ยแหละที่ดวงตาของเรานะครับมันก็จะเริ่มแดงขึ้นจนพร่ามัวมองอะไรไม่เห็นเลยหลังจากนั้นถ้ามันกัดหนักเข้าไปอีกนะครับมันก็จะเจ็บปวดเนื้อตรงลูกตามากซึ่งความน่ากลัวของเจ้าปรสิตชนิดนี้นะครับก็คือมันจะเป็นปรสิตที่รักษายากมากด้วยสาเหตุที่มันเป็นปรสิตที่หน้าด้านมากคือปกตินะครับถ้ามันอยู่โดยสุขๆไม่มีคนมาเจอมันปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำตัวเป็นพวกปรสิตตัวนิ่มๆนี่แหละแต่พอมีใครคนไหนจับตัวมันได้แล้วอยากจะมาฆ่ามันนะครับมันก็จะแปลงร่างตัวมันให้กลายเป็นเหมือนกับดักแด้เปลือกแข็งๆนะที่พอหยอดยาอะไรลงลูกตาไปนะครับเจ้าเปลือกนั้นเนี่ยก็จะไปทำการป้องกันตัวยาที่จะมาฆ่ามันครับ นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นความลำบากแล้วก็ความเสี่ยงต่อการรักษาเลยที่ก็ไม่รู้ว่าจะรักษาได้หายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหากปล่อยให้เจ้าปรสิตตัวนี้เนี่ยมันอยู่บนลูกตาต่อไปนะครับ บี เอ็ม อาจจะต้องมีจุดจบที่การสูญเสียลูกตาและการมองเห็นไปนั่นเองดังนั้นแพทย์ก็จึงต้องยอมเสี่ยงละยอมรักษาชายคนนี้โดยให้ยาแรงในการหยอดตานะครับซึ่งมันจะเป็นยาที่ต้องหยอดติดต่อกันทุกๆชั่วโมงเป็นเวลาสองวันไม่เว้นแม้กระทั่งเวลานอนนะครับดังนั้นเนี่ยตอนที่เขานอนเขาจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ตื่นขึ้นมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงเพื่อมาหยอดตาคิดดูมันจะเป็นการนอนหลับที่ทรมานขนาดไหน ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่มันลำบากมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับการสูญเสียดวงตาไปแล้วก็แอดว่าถ้าเป็นใครเขาต้องยอมทำแล้วครับดังนั้น บี เอ็ม แล้วก็คุณเมียนะครับก็เลยต้องยอมตื่นขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงเพื่อมาช่วยกันหยอดตานี่แหละและแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็ผ่านไปหลังจากที่เขาได้หยอดตานะครับสายตาของเขาเนี่ยก็กลับมามองเห็นได้ดังเดิมฮะไอ้พวกปรสิตพวกนี้เนี่ยมันก็เริ่มตายจากไปแล้ว ว่าแต่ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่า ไอ้ปรสิตลูกตาพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในดวงตาของเขาได้ยังไง ซึ่งความจริงที่น่ากลัวก็คือปรสิตพวกนี้นะครับมันจะอาศัยอยู่ในน้ำที่เป็นหลักแหล่งปนเปื้อนซึ่งสามารถหาได้ทุกที่ฮะตั้งแต่น้ำสกปรกยันน้ำก๊อกบ้านเราที่ได้ใช้กันเลยซึ่งถ้าใครโดนพวกปรสิตพวกนี้เข้าไปวางไข่แล้วร่างกายอ่อนแอนะครับมันก็จะเริ่มทำการฟักแล้วก็กัดกินลูกตาเราเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดนะครับก็ว่ากันว่าจะเป็นในกลุ่มคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ฮะอย่างเช่นชายนาม บี เอ็ม คนนี้เนี่ยเขาก็เข้าข่ายนี่เลยเพราะเขานะครับก็เป็นผู้ชายที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นประจำด้วยนอกจากนั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย บี เอ็ม ก็ยังมีทริปออกไปเที่ยวกับภรรยาเขาที่เขาไปเที่ยวทั้งแบบแช่น้ำร้อนว่ายน้ำทะเลแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่มันเกี่ยวกับน้ำมากมายฮะก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยอาจจะไปได้รับปรสิตตัวนี้มาจากตอนนั้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือคำแนะนำสำหรับหมอกับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ทุกคนนะครับคือเราจะสามารถป้องกันพวกปรสิตชนิดนี้ได้โดยการล้างคอนแทคเลนส์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่เขามีให้มานะฮะอย่าล้างกับน้ำเปล่านอกจากนั้นก็ให้ล้างมือด้วยสบู่ด้วยเวลาจะไปจับคอนแทคเลนส์อะไรมาใส่เข้าตาเนี่ยและถ้าเป็นไปได้ก็ให้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ทุกครั้งตามอายุการใช้งานนะครับเพราะอย่าคิดนะว่าไอ้เรื่องปรสิตพวกนี้มันเป็นเรื่องล้อเล่นมันเป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นกับหลายบุคคลบนโลกนี้แล้วนะครับ และมันจะยิ่งน่ากลัวได้ขนาดไหนฮะถ้าหากว่าอยู่ๆไอ้ปรสิตที่มันได้จู่โจมในลูกตาเราเนี่ยมันงอกโผล่มาให้เราเห็นได้ในกระจกตาด้วยครับในปี สองพันเจ็ด นะครับก็ได้มีชาวไร่อายุ สี่สิบแปด คนหนึ่งเป็นคนกำแพงเพชรฮะเข้าไปที่โรงพยาบาลไปตรวจตาเนื่องด้วยอาการผิดปกติที่เขามีลูกตานั่นแหละก็คือเขานะครับมีหนอนดึบๆเลื้อยอยู่เต็มลูกตาเลยโดยหมอได้บอกว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในลูกตาเขานะครับมันคือพยาธิวัวในตามนุษย์ครับ ที่จะมีชื่อพงพันธุ์วิทยาศาสตร์ว่าทาลาเซียซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นพยาธิที่สามารถพบได้ในวัวแล้วก็สัตว์เลือดอุ่นต่างๆนะครับอย่างเช่นหมาแมวอะไรแบบเนี้ยแต่พักหลังๆนี่รู้สึกว่าเจ้าพยาธิชนิดนี้นะครับมันจะเริ่มโผล่มาเกาะมนุษย์เยอะขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะครับจะโลกร้อนหรือว่าเขามีการตรวจตราอะไรเยอะขึ้นแบบนี้หรือเปล่าคือครั้งแรกๆที่มันได้มีการบันทึกไว้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งฮะที่เธอก็ได้เห็นอะไรแปลกๆเลื้อยอยู่ในดวงตาเธอเหมือนกับว่ามันจะเป็นหนอนแต่ว่าเป็นหนอนใสๆอารมณ์แบบวุ้นเส้นนะฮะ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้นะครับเธอก็ไปบอกกับหมอว่าหมอคะมันมีหนอนอะไรเลื้อยอยู่ในลูกตาฉันนะคะหมอก็แบบคุณผู้หญิงครับผมว่าคุณอย่ามามโนเลยดีกว่าเพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหมอยังไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เลยนะมันจะไม่หนอนไปชอนไชในลูกตาได้ยังไงหญิงก็แบบมันจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะก็ดิฉันอยู่บ้านเนี่ยดึงมันออกมาเก้าตัวแล้วค่ะ ที่เธอเล่าว่าพอหลังจากเธอดึงหนอนวุ้นเส้นนั้นออกมาเสร็จนะครับเจ้าหนอนมันก็ทำการดิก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 แล้วก็แห้งตายไปเลยหมอก็เลยโอเคไหนๆมาถึงนี่แล้วทำการตรวจตาลูกตาเธอหน่อยแล้วกันแล้วก็พบว่ามันมีอะไรเลื้อยอยู่ในลูกตาเธอจริงๆครับประมาณ แปดถึงเก้า ตัวเลยที่พอหลังจากหมอได้ดึงออกมานะครับเขาก็ไปทำการวิจัยว่าไอ้ตัวหนอนตัวนี้นั้นมันคืออะไรปรากฏว่ามันเป็นปรสิตที่มักจะอาศัยอยู่ตามวัวฮะ ที่มันจะแพร่พันธุ์โดยการปล่อยไข่มันนะครับไปเกาะกับแมงวันทีนี้พอแมงวันมันไปเกาะกับวัวตัวอื่นมันก็จะไปลงตามวัวตัวอื่นอีกแต่มันดันเกิดการแจ็คพอตเข้าครับก็คือแมลงวันเนี่ยดันบินมาตอมลูกตาของหญิงคนนี้เข้าไอ้ไข่หนอนเหล่านี้นะครับมันก็เลยได้ไปตกยังลูกตาเธอครับเสร็จแล้วก็ไปฟักทำวังอยู่ตรงลูกตานี่แหละก่อนที่จะโตขึ้นมาแล้วก็ฟักกันอีกนะครับจนกระทั่งเผยแพร่พงพันธุ์ของปรสิตจากสี่กลายเป็นแปดจากแปดกลายเป็นสิบหกบนลูกตาของเธอเนี่ยแหละที่ถ้าหากไม่รีบเอาออกในตอนนั้นนะครับดวงตาของเธอก็อาจจะกลายเป็นอาณาจักรของหนอนก็ได้ที่ก็อาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียในการมองเห็นของเธอไปในที่สุดนะครับซึ่ง สาเหตุที่ว่าทำไมอยู่ๆแมลงวันมันถึงมักจะบินเข้ามาสู่ดวงตาเรานะครับนั่นก็เพราะว่าน้ำตาฮะ เพราะในน้ำตาของเรานี้เนี่ยมันจะมีสารอาหารต่างๆที่แมลงวันต้องการอยู่ครับเหมือนกับสารอาหารตามกองขยะเปียกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่มั้ง เอาเป็นว่าวิธีการป้องกันของปรสิตชนิดนี้ไม่ให้มันเข้ามาสู่ดวงตาเรานะครับก็คือพยายามล้างมือให้สะอาดแล้วก็อย่าเอามือที่สกปรกเนี่ยไปโดนลูกตาเราที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงจากแมงวันนั่นเอง แต่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปเห็นแมงวันก็หักหัวหลบทุกรายนะครับเพราะว่าข่าวดีก็คือไอ้พวกปรสิตนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดวงตาเราน้อยมากครับ คือเขาว่ากันว่าไอ้การที่มนุษย์เราจะโดนฟ้าผ่านะครับมันก็ยังมีโอกาสเยอะกว่าการที่จะโดนปรสิตตัวนี้เข้าไปทำรังในลูกตาเราเลย และอันดับหนึ่งกับปรสิตที่โหดที่สุดอะมีบากินสมอง Naegleria fowleri หนึ่งในปรสิตที่ต้องจัดให้มันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็เพราะว่ามันแตกต่างจากทุกตัวที่แอดได้เล่ามามากคือทุกตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีวิธีการรักษาใช่ไหมแต่ว่ากันว่าถ้าหากใครโดนปรสิตตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับโอกาสการรักษาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแล้วก็อาจจะตายได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะวิธีการรักษาของมันนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครหาได้เลยครับโดยเจ้าอะมีบากินสมองชนิดนี้นะครับมันมักจะอยู่ตามแหล่งน้ำจืดธรรมชาติที่อยู่ในเขตร้อนนะครับซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิค่อนข้างสูงอะเนาะหรือว่าจะเป็นตามแหล่งน้ำขังในเขตอุตสาหกรรมโซนอบอุ่นเกือบทั่วโลกนะครับดังนั้นประเทศไทยก็ต้องรวมอยู่ในนี้ด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย โดยวิธีการที่มันจะเข้าไปในร่างกายแล้วนะครับก็ว่ากันว่ามันจะเกิดจากคนที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยแหละแล้วก็เผลอสำลักน้ำหรือว่าสูดน้ำเข้าไปทางจมูกฮะที่พออะมีบาตัวนี้มันเข้าไปได้ปุ๊บนะครับมันก็จะผ่านไปตามรูจมูกแล้วก็พุ่งเข้าไปยังสมองเราเลยที่ถ้าถึงปุ๊บนะครับก็ให้นับถอยหลังได้เลยประมาณสิบวันหรือสองสัปดาห์ฮะตายแน่ ซึ่งความน่ากลัวของมันก็คือในตอนแรกๆที่มันได้เริ่มกินสมองเรานะครับ เราเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันกำลังกินเราอยู่ เพราะว่าร่างกายของเรานะครับ มันก็จะแสดงอาการเหมือนกับว่าเราเป็นแค่หวัดธรรมดาเท่านั้นเอง อย่างเช่นมีน้ำมูกไหลคัดจมูกเป็นไข้ต่ำๆแล้วก็มึนหัวนะฮะ แต่ถ้าว่าพอผ่านไป สองสาม วันเท่านั้นแหละ อาการที่แบบคอข้างด้วยเสลดนะครับ ก็จะกลายเป็นอาการคอแห้งแทนฮะ หลังจากนั้นหัวของเราที่มึนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ตามมาด้วยอาการซึมเศร้าแล้วก็เพ้อเจ้อที่ถ้าเป็นมากนะครับก็อาจจะหมดสติไปได้ภายในสามวัน ซึ่งพอผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็จะพบว่าสมองของเราเนี่ยมันมีเนื้อที่ตายไปแล้วบางส่วนติดเชื้อจนมีหนองไหลกันเพียบเลย แล้วก็จะเป็นเวลานี้แหละครับที่คนส่วนใหญ่นะฮะมักจะพาเหยื่อของปรสิตเนี่ยไปหาหมอ แต่จะพบว่ามันสายไปแล้วครับ เพราะว่าระบบสมองของผู้ป่วยได้ถูกทำลายจนกู่ไม่กลับ แล้วก็จะมีอะมีบากินสมองให้แบบรวนได้ทั้งหายใจรวนหัวใจเต้นรวนจนกระทั่งดวงหฤทัยนะครับหยุดทำงาน ซึ่งไออะมีบาตัวนี้นะครับแอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยฆ่านักร้องดังในยุค เก้าสิบ หรือเปล่าที่เขาแบบนั่งรถแล้วพลาดเกิดอุบัติเหตุไปตกลงคว่ำในน้ำคร่ำแล้วก็สูดน้ำเข้าไปนะฮะ แต่เอาเป็นว่ามันอันตรายมาก และวิธีที่จะป้องกันไม่ให้ปรสิตพวกนี้เข้าไปในร่างกายเรานะครับ ก็คือระวังอย่าไปสำลักน้ำหรือว่าเผลอสูดน้ำขึ้นไป ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นคำพูดที่ดูกำปั้นทุบดินก็เถอะนะครับ แต่มันจะทำยังไงได้ล่ะ ก็ไม่ใช่ทุกคนนี่ที่สามารถไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำสะอาด อย่างเช่นสระน้ำมาตรฐานที่มีใส่คลอรีนเป็นประจำได้เนี่ย เอาเป็นว่าครั้งต่อไปที่เพื่อนๆจะไปกระโดดน้ำลงเล่นในคลองก็เช็คดูก่อนแล้วกันว่าน้ำมันสะอาดหรือเปล่า เอาเป็นว่าเป็นความหวังดีจากแอดก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครชอบเรื่องราวจังไรดักๆแปลกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแอดด้วยเด้อทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ FNDiary underscore admin สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย